เห็นพวกเราสร้างบารมีกันอย่างเข้มแข็ง เห็นแล้วชื่นใจ
สาธุ
อีกกี่วันเราจะหล่อหลวงปู่ทองคำกันนะ
สี่วันครับ
เราต้องเตรียมใจของเรา ให้พร้อม ที่จะรองรับบุญใหญ่ อย่าให้หกอย่าให้หล่นเลยนะ
ครับ
ชาตินี้เราเกิดมา ความสมบูรณ์พร้อมมันก็ยังไม่มีหรอก มีไอ้นนขาดไอ้นี่ เราก็อธิษฐานของเราให้ดี เพราะว่าเราได้ โอกาส ในการสั่งสมบุญเต็มที่แล้วไปลื้อผัง ที่ไม่ดี ที่เราไม่พอใจออกให้หมดเลย พระเดชพระคุณหลวงพ่อไม่ได้มานั่งกับพวกเราตรงนี้ แต่ท่านก็คุมบุญให้พวกเราอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น จงใช้โอกาส นี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเราให้มากที่สุด เวลาเราเรียนหนังสืออยู่ในห้องเรียน ครูก็สอนเหมือนเหมือนกัน ตำราก็แนะนำให้เราอ่านเหมือนเหมือนกัน แต่บางคนก็ได้ที่หนึ่ง บางคนได้ที่สอง บางคนก็ได้ที่ปานกลาง บางคนก็มักน้อยไปอยู่หางแถว แต่ การที่เราจะ ได้ที่หนึ่งที่สองที่กลางกลางหรือมักน้อยก็แล้วแต่ มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นนะ คุณครูไม่ใหญ่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพาเรามา ถึง ทะเลบุญ ให้พวกเราเนี่ย เอาบุญกันให้เต็มที่ แต่บางคนก็ได้บุญไปนิดเดียว บางคนก็ได้บุญปานกลาง บางคนได้บุญเต็มที่เลย แต่บางคนหันหลังกลับไม่เอา อันนี้ก็แล้วแต่พวกเราอีกเหมือนกัน พวกเราอยากได้เยอะๆกันไหม
เยอะๆครับ
ถ้าทำให้ ได้เยอะๆจะต้องทำอย่างไรถึงจะถูกหลักวิชา
ทำเยอะๆ
ตรงไปตรงมา
ครับ
ปัจจัยที่เรามาร่วมหล่อ หลวงปู่ ทองคำเนี่ย มันคือชีวิตของพวกเรา เป็นเลือดเป็นเนื้อของพวกเราทั้งนั้น บางคน ทำงาน กว่าจะได้เงินมาขนาดนี้ ไม่ง่ายเลย แล้วเงิน ทองพวกนี้เนี่ย เราสามารถไปเปลี่ยนไปเป็นอาหารเป็นเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเป็นเนื้อเป็นหนังของพวกเราได้ แต่ว่า มันก็ได้อยู่แค่นั้นนะ ร่างกายเราคงยังต้อง ชรา ต้องเจ็บ ต้องป่วยต้องไข้ แล้วก็ตายลงไปในที่สุด หาแก่นสารไม่ได้ แต่ด้วยความเมตตาของคุณครูไม่ใหญ่ พระเดชคุณพระเทพยานมหามุนี หลวงพ่อธรรมชโยของเรา ท่านก็พาพวกเรามา เปลี่ยน ไอ้เนื้อหนังหรือว่าสิ่งที่เราจะได้ความสะดวกสบายเล็กๆน้อยๆในโลกมนุษย์ ซึ่งเทียบไม่ได้กับ ภพของทิพย์เลยนะ ให้เรามาเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์ เปลี่ยนไปเป็น บุญใหญ่ติดตัวพวกเราไป เพราะฉะนั้นปัจจัยหรือทองคำใสสร้อยที่เราถอดมาเนี่ยแหวน ต่างๆถอดมาแล้วหลอม หลอมไปเป็นเนื้อเดียว กับหลวงปู่ทองคำปัจจัยที่เราถวายไปเนี่ยก็ไปซื้อทองคำมาหล่อล้อม เป็นรูปหลวงปู่ทองคำ ด้วยการมองเห็น คุณธรรม อันสูงส่ง คุณค่ายิ่งใหญ่ของการบังเกิดขึ้น ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี เราเลยยอม ยอมที่จะ เอาเนื้อเอาหนังเอาชีวิตของเรา ไปหลอมรวมเป็นอันหนึ่งเดียวกับ หลวงปู่ทองคำ สิ่งนี้เนี่ย เป็นการกระทำของคนมีปัญญานะ ของคนฉลาดทีเดียว แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ถ้าหากว่าไม่มี พระคุณหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อของเรา หลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่เนี่ย โอกาสที่เราจะสร้าง รูปหล่อทองคำหลวงปู่ องค์ใหญ่ๆหนักหนึ่งตันมีไหม
ไม่มี
ถ้ามีก็ไปทำเองได้นะ ไม่มีหรอก แล้วองค์นี้ก็เป็นองค์ที่เจ็ดแล้ว ไม่น่าเชื่อเนาะ
ครับ
ในยุคปัจจุบัน เราที่เราทำแต่ละครั้งแต่ละครั้ง มันอยู่ในยุคที่ภาวะเศรษฐกิจ หืดขึ้นคอทั้งนั้นแหละ เหนื่อยมาก แต่เราก็ทำ สิ่งที่เราทำยิ่งยาก ยิ่งเอาชีวิตเป็นเดิมพัน มันยิ่ง เกิดความปลื้มเมื่อสำเร็จ มหาทุกขตะเราก็ฟังมาเยอะแล้ว โถถ้าเหยียบฐานนะนิดเดียวเอง แต่ว่าพอทำได้สำเร็จ กว่าจะได้ มาสักนิดนึงเนี่ย เทียบกับเราไม่ได้เลย แต่นั้นก็ทำด้วยชีวิตเลย แล้วก็มีความปลื้ม ปลื้มมากเลย สมบัติเกิดขึ้นทันตาเห็นแล้ว งั้นถ้าหากพวกเราเนี่ย ที่ทำกันขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วยังไม่นึกให้ปลื้มอีกเนี่ย เสียดายไหม
เสียดายครับ
อืมเสียดาย เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำได้ยากแล้ว ให้มันไปทบทวนบุญของเรา ทบทวนบ่อยๆ ทบทวนเรื่อยๆ ทบทวนไปเรื่อยๆจนกว่า เราจะเกิดความปลื้มขึ้นมา ถ้ายังไม่ปลื้มทบทวนต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง นั่งให้ขนลุกให้ได้นะ ปิติ มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่นะบุญเยอะนะ พระมหากษัตริย์ในสมัยก่อน มีอยู่พระองค์หนึ่ง พอได้ยินคำว่า พุทโธโลเกอุปันโนพุทธเจ้ามันเกิดขึ้นแล้ว แค่ได้ยินขนาดนี้ปลื้มปิติสลบเลย สลบแล้ว ไม่เชื่อว่าเราได้ยินคำเนี่ยอะไรนะ เขาก็บอกอีกพุทโธโลเกอุปันโนพุทธเจ้ามันเกิดขึ้นแล้ว สลบอีกโอ้โหมันปลื้มจนสลบ ถ้าที่นั่งในที่นี้นะปลื้มจนสลบนะใช้ได้เลย ไม่ต้องกลัว ยาลมยาหอมเรามี พอปลื้มสามครั้งสลบไปสามครั้ง พอรู้ว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหนเนี่ย ไม่รอเตรียมแพ็คกระเป๋าเลย ไม่ต้องแพ็คกระเป๋า ขี่ม้าออกไปตามหาพระเจ้าเลย เขากระหาย ที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าถึงขนาดนี้ เพราะว่าการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยาก พอควบมา อมาตย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ศรัทธาควบตามขี่ม้าตาม ควบมันไปเยอะแยะเลยเกือบหมดเมือง เจอแม่น้ำขวาง ไอ้ความปิติของตัวเองเกิดขึ้นควบม้าลอยบนผิวน้ำข้ามแม่น้ำได้ไม่จมเลย แล้วไม่ใช่ไปคนเดียวนะไปเป็นทั้งกองทัพ ทั้งข้าราชบริพารทั้งหลายแหละ เพราะฉะนั้นเวลาหลวงพ่อท่านบอกให้เรานึกถึงบุญแล้วให้ปลื้มเนี่ย พวกเราทำเถอะ เพราะอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าถึงสมาธิอ่อนๆเขาเรียกอุปจารสมาธิ พอมันปลื้มแล้วมันซ่านไปทั้งตัวแล้วเนี่ยไอ้ความซ่านเนี่ยมันเป็นพลังงานบริสุทธิ์นะ จะไปปรับธาตุธรรมในตัวของเราเนี่ย ให้สะอาด เป็นละลายวิบากกรรมของเรา ไอ้ธาตุดินน้ำลมไฟในตัวของเรา เวลาวิบากกรรมมัน ตามมาทันมันจะเป็นจุดดำๆเป็นดวงดำๆเป็นธาตุดำๆเกาะอยู่ตามจุดต่างๆในอวัยวะในร่างกายของเรา เรามีวิบากกรรมตรงไหนธาตุดำๆมันดึง ไปตรงนั้น เนี่ยเวลาเรานั่งสมาธิเรานึกถึงบุญแล้วปลื้มแบบนี้มันซ่าไปทั้งตัวไอ้พลังงานบริสุทธิ์อันนี้ไปละลายไอ้ดำๆตรงนั้น หายอย่างอัศจรรย์ นะ เพราะฉะนั้นพวกเราทำบุญกันมาขนาดนี้เมื่อกี้ก็นั่งเห็นพวกเราตั้งใจกันมานะแต่ละคน แล้วก็ ปลื้มกันทั้งนั้นแหละแต่หน้าตาปลื้ม แต่ยังไม่ถึงขั้นสลบ ปลื้มต่อไปปลื้มเยอะๆแล้วนึกถึงบุญทั้งวันทั้งคืนทั้งวัน ตลอดเนี่ยจนถึงวันหล่อหลวงปู่ อย่าให้บุญหกเลย แล้วหลังจากหล่อหลวงปู่ไปอีกเจ็ดวันอย่างน้อย บุญยังเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่พวกเราทำอยู่ตรงนี้อยู่ในสายตาของมหาปูชนียาจารย์ อยู่ในสายตาของ ชาวสวรรค์ นอกจากสายตาของชาวมนุษย์ทั่วไปแล้ว ยังอยู่ในสายตาของชาวสวรรค์ ที่จะคอยอนุโมทนา ยินดีกับพวกเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในสายตาของชาวสวรรค์แล้วเนี่ย จงปลื้มนะปลื้มเวลาปลื้มแล้วหน้าเล็กๆมันจะบานขยาย แต่อาจจะไม่เป็นกระด้งนะแต่ว่ามันใหญ่ขนาดนั้น มันใหญ่ จนกระทั่ง รอหลวงปู่หลังหลวงปู่ไปแล้วเราก็ยังปลื้มอีกกระแสบุญยังไหลต่อเนื่อง ยิ่งเราขยายใหญ่ใจของเราใหญ่กว้างขวางไปแค่ไหนนะ บุญก็จะเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่องแบบนั้น เราบอกว่าต้องแสดงความยินดีกับพวกเรา ที่พวกเราพอปลื้มและอธิษฐานจิตแล้วก็ มันเป็นลื้อผังจนของพวกเราทุกคนเลย บางคนเกิดมาไม่จนนะ แต่รวย พอปลื้มไปแล้วมันรวยยิ่งขึ้นน่ะ กลัวอย่างเดียวว่าอย่าเพิ่งเบื่อกันซะก่อนน่ะ เวลารวยไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรเอามาหล่อหลวงปู่
สาธุ
บุญจะได้ทับทวียิ่งขึ้นไป แล้ว เราอย่าลืมว่า คุณครูไม่ใหญ่ ท่านก็คอยอนุโมทนาบุญกับพวกเรา นึกเอาบุญเนี่ยบูชาธรรมพระเดชคุณหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่เลยนะ
สาธุ
สำหรับวันนี้ มีนักสร้างบารมีของเรา เป็นทหารกล้าอยู่กองทัพธรรม เดินทางไปดุสิตบุรีล่วงหน้าเราละ อีกหนึ่งท่าน คือ พระอำนาจเหมวังโส ร่างของท่านอยู่ที่วัดกลางของสาม เราจะมีพิธีชำระร่างท่านเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญพวกเราไปส่งร่างท่านไปชำระร่างท่านกัน ท่านเนี่ยขนาดป่วยๆนี่นะ ทำเหมือนกับ ไม่ยอมป่วยอย่างนั้น ยังตามไปเทศไปแสดงธรรม ตามพื้นที่ที่ท่านรับผิดชอบ อย่างอาจหาญอย่างร่าเริง หรือว่าท่านจะรู้ว่าตัวท่านมีเวลาน้อยก็ไม่รู้นะ ทำใหญ่เลย ป่วยๆแบบนี้ล่ะยิ่งทำอีก พวกเรารูปร่างแข็งแรงแข็งแรงแบบนี้อย่าให้น้อยท่านนะ แล้ว เราจะได้ร่วมกันสร้างบารมีไปเป็นหมู่คณะไปเป็นทีม มีคุณครูแม่ใหญ่เป็นหัวหน้าผู้นำทีมหมู่คณะพวกเรา ตามติดติดตามท่านไปสร้างบารมีไปให้ถึงที่สุดเลยดีไหม
ดีครับ
สำหรับวันนี้ขออนุโมทนาสาธุการกับ ผู้มีบุญทั้งหลายทั้งที่อยู่ในห้องนี้ทั้งอยู่นอกห้อง ทั้งอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลกเลย ที่ได้มีส่วน ในการหลอมเลือดเนื้อชีวิตของเรา ไปรวมกับ พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองคำขออนุโมทนาบุญ ขอให้บุญอันนี้เนี่ยจงส่งผลให้ท่านทั้งหลาย จงมีสายบุญสายบารมีสายธรรม ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ พระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูไม่ใหญ่คุณยายจารย์ สร้างบารมีไป ยังไม่ตกไม่หล่น มีอุปกรณ์ การเดินทาง มีเสบียงในการสร้างบารมีพร้อม ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทิน
สาธุ